วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้รับมอบภารกิจมาจากตำรวจภูธรภาค 2นะครับว่าให้ทำพิธี ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ซึ่งห้วงระยะเวลากวาดล้างห้วงนี้คือระหว่างที่3ถึง12นะครับ การทำพิธีอย่างเนี้ยหลายๆคนอาจสงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรนะฮะ เมื่อกี้ผมก็บอกกับพี่น้องที่ได้มาร่วมในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างเนี่ยอย่างนึงก็คือ เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าภาพของการทำงานร่วมกันระหว่างพี่น้องตำรวจทุกหน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดสระแก้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ภูธรนะครับตำรวจหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติ ตำรวจรถไฟตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจตระเวนชายแดนนี่เฉพาะหน่วยตำรวจที่อยู่ในเขตนี้นะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีพี่น้องทหารจากกรมทหารราบที่2รักษาพระองค์นะครับทางฝ่ายปกครองมูลนิธิต่างๆเนี่ยวันนี้ ภาพการทำงานร่วมกันเนี่ยวันนี้สระแก้วยังคงเหนียวแน่นนะครับ เราก็ยังเกิดความมั่นใจได้ว่าในจังหวัดเราหน่วยงานต่างๆทั้งที่เป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย ทำงานร่วมกันอย่างที่มีปัญหานะครับอันที่สองเนี่ยเราต้องการ สร้างความอุ่นใจกับประชาชนเวลาประชาชนเห็นตำรวจมาปล่อยแถวเยอะๆเห็นรถวิ่ง โฉบไปเฉียวมาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ประชาชนมั่นใจได้ว่าเนี่ยอย่างน้อยในห้วงเวลาตรงเนี้ย มีเจ้าที่ เวียนไปเวียนมาที่จะดูแล ปราบ พวกโจรผู้ร้ายด้วยอาชญากรรมอยู่เต็มพื้นที่นะครับแต่ยังไงก็ตาม ห่วงเวลาเนี้ยเป็นห่วงเวลาที่จัดเฉพาะที่เราก็ทุ่มเทสรรพกำลังไปแต่ว่าในห่วงหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ยังทำ เรียกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องกวาดล้างโจรผู้ร้ายแล้วครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เราขอแรงร่วมกันหลายหน่วยที่มาเหมือนมาลงแขกทำร่วมกันนะครับก็คิดว่าก็คงผ่านไปด้วยดีแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยด้วยดีอยู่แล้วนะครับ